สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน สวัสดีน้องใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะ Sam Trucks เทรลเลอร์นะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยว จังหวัดปัตตานีนะครับ อ่า ไม่ใช่จังหวัดปัตตานี เอ๊ะ ใช่นี่ เราอยู่ที่สถานีรถไฟปัตตานีนะครับ ที่ตำบลโคกโพ อำเภอโคกโพด้วย ตำบลโคกโพ อำเภอโคกโพ นะ อันนี้เป็นหัวจักรรถไฟเก่า พี่เรานำเที่ยวนะ เด็กบ้าย้อยนะครับ เด็กบ้าย้อย <laughs> เด็กบ้าย้อย เป็นสถานีรถไฟปัตตานีนะครับ สวย รฟทหนึ่งแปดสาม ไอ้น้ำป่ะพี่ ไกด์นำเที่ยว นี่เราจะไปขึ้นไม้ยะลานะ แต่เราก็ยังจอดเที่ยวได้นะ <laughs> นี่เป็นเสน่ห์ของคนขับรถบรรทุกนะครับ ไปตรงไหนที่เราไม่เคยไปเราก็จอดเที่ยวได้แวะได้นะฮะ มีแหนบ นั่นน่ะ มีแหนบด้วย มีแหนบเล็กๆด้วย เดี๋ยวตามไปแล้วพี่ ตามไปแล้ว นี่เป็นสถานีรถไฟนะครับ ที่อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ตอนนี้เราอยู่ห่างจากจังหวัดปัตตานีประมาณ อ่า สามสิบ สามสิบได้ไหม นะฮะ น่าจะสามสิบโล ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยขึ้นรถไฟเลยนะ ใช่ นี่มีรั้วกัน อ๋อ คนขับอยู่ตรงเนี้ย แล้วนั่นกระบะบรรทุกเหรอ ที่ใส่ฟืน มีเตาข้างใน อืม โอ้ย ไปกันหมดแล้ว แสดงว่าเพื่อนก็วิ่งทางนี้กันนะ หัวเหลือง นี่อีกคันหนึ่ง วีเซิร์ฟ ไปแล้ว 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 ไปก่อนเลยพี่ ผมไม่รีบ วัดปู่ทวดเราแวะได้ปะเนี่ย มา ตัดหางอีกเหรอ โอ้ย ไม่ต้องไปก็ได้ ถ้าตัดหางอะ ถ้ามาที่นี่รถต้องจอดเลนขวาใช่ไหม นี่ อ่ะ นี่ ถ้ามาที่นี่รถเล็กต้องจอดเลนขวานะครับ พี่เราบอกว่าจอดเลนขวานะ เพื่อนๆเราไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยหัวเหลืองสองคัน อืม โอเคไปเลยพี่ไปเลย <laughs> เงียบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปนี้เราจะไปที่ยะลานะฮะ เราจะไปที่ยะลา แต่พี่เขาก็พาแวะเที่ยวนะ ที่เราพาแวะเที่ยวชมสถานีรถไฟนะครับ เป็นหัวรถจักรเก่านะฮะ หัวรถจักรไอ้น้ำนะ พี่เขาบอกเป็นหัวรถจักรไอ้น้ำ ทั้งชีวิตผมก็ยังไม่เคยขึ้นรถไฟนะครับ <laughs> จะรถไฟฟ้ารถไฟฟืนผมก็ไม่เคยขึ้นนะ โอ้ยแดดส่องตา ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลโคกโพอำเภอโคกโพนะครับ จังหวัดปัตตานีนะฮะ สวัสดี เอฟ ซี ชาวทางใต้ด้วยนะครับ นี่ฮะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ผมก็จะพยายามเก็บรายละเอียดให้ได้เยอะๆนะครับ เอาเอาเท่าที่ได้นะฮะ <laughs> เอาเท่าที่ได้ แต่ก็จะพยายามเก็บให้ได้เยอะๆนะครับ โอ้ย้อนแสงย้อนแสง ขับช้าๆนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ โคกโพนะฮะย้ำอีกที ตอนนี้เราอยู่ที่โคกโพห่างจากยะลาประมาณสามสิบกิโลนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะครึ่งชั่วโมง สองคลิปแล้วยังไม่ถึงยะลาเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวขวาที่บ้านเกตนะครับเลี้ยวขวาที่บ้านเกต ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างปัตตานีกับยะลานะฮะไปปัตตานีก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลยะลาก็ประมาณสามสิบโลนะครับเราอยู่ตรงกลางนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวขวาที่บ้านเกต มุ่งหน้าสู่ยะลานะครับ งานเที่ยวนี้ไปขึ้นที่ยะลาเมื่อกี้มีเพื่อนวิ่งแซงเราไปละ สามคัน สำหรับบุ๊กกิ้งนี้ก็สิบคันนะครับงานทั้งหมดสิบคัน มีบริษัทอื่นด้วยมีของ ของบริษัทผมก็ไปสองคันนะครับ โอเคก็ขอเดินทางต่อนะครับผมไว้เจอกันใหม่อีกคลิปหน้าเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ขอบคุณน้องใหม่ทุกคนด้วยนะครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ชาวทางใต้ด้วยนะครับยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับแล้วก็ทางสงขลาด้วยนะฮะ <laughs> สงขลานะครับสงขลาไม่ลืมนะฮะ โอเคขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ